ภาคเอกชนเร่งรัดจัดหาวัคซีนโควิด 20-30 ล้านโดสภายในมิถุนายนนี้บรรเทาเศรษฐกิจเสียหายนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกที่ 3 ถือว่าค่อนข้างหนักซึ่งทางภาคเอกชนมีความเป็นกังวลเท่ากับการระบาดในระลอกแรกเพราะยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างมากซึ่งเบื้องต้นประเมินว่าภาคบริการจะได้รับความเสียหายมากที่สุดส่วนภาคอุตสาหกรรมยอมรับว่าเสียหายบางส่วนเพราะขณะนี้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกปรับตัวดีขึ้นจากเศรษฐกิจโลกที่เริ่มมีการฟื้นตัวโดยเฉพาะจีนอย่างไรก็ตามภาคอุตสาหกรรมในประเทศยังคงมีความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งประเมินว่าการทำธุรกรรมต่างๆจะชะลออย่างน้อย1เดือนสร้างความเสียหายระดับกว่าแสนล้านบาทต่อเดือนแน่นอนโดยสิ่งที่จะบรรเทาความเสียหายของภาคเศรษฐกิจได้คือการเร่งจัดหาวัคซีนโควิดเข้ามาโดยเร็วที่สุดโดยหวังว่ารัฐบาลจะจัดหาวัคซีนให้ได้ 20-30 ล้านโดสเข้ามาภายในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น